องค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรีนะคะทำพิธีเปิดงานมหกรรมสินค้าพื้นเมืองและสินค้า OTOP จังหวัดราชบุรี อย่างยิ่งใหญ่เมื่อค่ำวันนี้ค่ะ ที่ศูนย์จำหน่ายสินค้า OTOP ราชบุรีนะคะนายสรอัต กลิ่นประทุม อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร เป็นประธานในพิธีเปิดงานมหกรรมสินค้าพื้นเมือง และสินค้า OTOP จังหวัดราชบุรี พร้อมทั้งเปิดศูนย์จำหน่ายสินค้า OTOP จังหวัดราชบุรีอย่างเป็นทางการ โดยมีนายณรงค์ครองชน รองผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรี เข้าร่วมในพิธีครั้งนี้ด้วยนะคะ ซึ่งนายวันชัยธีระสัตยกุล นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรี พร้อมด้วยนายสมเอี้ยวสุวรรณ รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรี นายพงศักดิ์กิจประเสริฐ เลขานุการนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรี และสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรี ข้าราชการขององค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรี คอยให้การต้อนรับสำหรับมหกรรมสินค้าพื้นเมืองและสินค้า OTOP จังหวัดราชบุรี องค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรี ได้ร่วมกับองค์การบริหารส่วนตำบลวัดแก้ว และอำเภอบางแพจัดขึ้นนะคะ ระหว่างวันที่ 3-7 เมษายนนี้ ณ ศูนย์จำหน่ายสินค้า OTOP จังหวัดราชบุรี ตำบลวัดแก้ว อำเภอบางแพสำหรับสินค้าภายในศูนย์จะเป็นสินค้าพื้นเมือง สินค้า OTOP จากกลุ่มต่างๆ และผลไม้ที่ขึ้นชื่อของจังหวัดนะคะ จากกลุ่มวิสาหกิจชุมชน และเกษตรกรที่นำมาจำหน่ายในราคาที่ยุติธรรมด้วยค่ะ
หาสถานที่ที่มีการ ให้ยูเทิร์นหรือกลับรถเนี่ยให้มันใกล้กว่านี้ แต่ว่าท่าน
สำหรับงานมหกรรมสินค้าพื้นเมือง
นะครับ ถ้าหากว่าท่านอยู่ด้านนอกท่านก็จะไม่ได้เห็นนะครับท่านก็จะโอท็อปนี้มาจากหลายจังหวัดมาจากนครปฐมมาจากทางเข้ามาแล้วนะครับกรุณารถของท่านนะครับรถของท่านอย่าจอดลงนะครับ เพราะว่าตอนนี้รู้สึกว่าอากาศมันก็เย็นนะอากาศเย็นเข้าเย็นนี้น้องมากันเดียวท่านก็ร่วมกันนะมา
แถลงข่าวนี้หน่อยนะ
นะมากันหลายอำเภอด้วยกันนะมารวบรวมไว้ตรงนี้เชิญเลยครับด้านในนะด้านในจะมี ชิมอร่อยนะครับชิมอร่อยรองเท้าไม่ต้องถอดนะครับเชิญนะฮะเชิญได้เลยเมื่อท่านชิมอร่อยเสร็จตรงนี้นะครับท่านก็จะจับ
นะครับอาคารหลังใหญ่ด้วยวันนี้ นะครับแล้วก็ ถ้ามีสปอน
การมา ศึกษาดูงานที่ศูนย์OTOP จังหวัด